สวัสดีครับทุกคนมาเจอผมอีกแล้วนะครับในเกม Roblox ใน map map ไม่รู้เลยเลยพอเดี๋ยวผมเอกลักษณ์ของช่องคือเล่น map ไม่ต้องสนชงสนชื่อสนช่องสนอะไรทั้งนั้น เล่นไปก่อน เดี๋ยวทุกคนจะได้ไปรู้ตอนในคอมเมนต์นะครับอีอี <laughs> โอเคสวัสดีครับสวัสดีจ้า เอาล่ะ มาพบกับตัวละครใหม่นะครับ เขาชื่อพระอาจารย์ฤาษีศิลป์ข้าวปลาไม่กิน กินแต่ก๋วยเตี๋ยวพามที่อะไรมา <laughs> อ่ะ map นี้ผมก็ยังไม่รู้เลยนะฮะว่าเล่นเป็นอะไรยังไง แต่ผมเห็นหน้า map มันเหมือนจับปลาฉลามหรืออะไรนี่แหละ อ่ะ เรามาลองกันเลยดีกว่า เห็นไหมคอสเพลย์เป็นพระฤาษีอ่ะสักยานะ หาหนวดหาเคราหาปากเฮ้ยนานไม่ให้มากเชียเอ้ย <laughs> อ่ะ ลูกศรมันชี้ไปตรงนี้นะครับ first here ไม่ใช่ first here fish here ก็คืออะไรอ่ะ <laughs> เยอะอะไรอ่ะ ให้ทำอะไรเนี่ย อ๋อ คลิกซ้าย แล้วคือ อือฮึ แล้ว อ๋อ ก็คลิกย้ำๆไปเลยนะฮะ วู้ นี่แหละ เมาส์กูจะเสียเพราะแบบนี้หรือเปล่าเนี่ย เอากันต่อ เอาได้หรือยัง เออ ได้แล้วทุกคนกลับ ทำไมมันเหนื่อยอย่างนี้เนี่ยกับการตกปลา เฮ้ย แล้วก็ให้ไปที่ลูกศรนะฮะเฮ้ย เอ้ย Roblox ไม่มีเงิน ไปที่ sell here นะฮะ ซื้อขายที่นี่ขายที่นี่จ้า ปึ้ง แล้วก็ให้กดอะไรอ่ะ อ๋อ กดคิว ได้มาร้อยสิบสี่บาทอ่ะ เออ อ่ะ แล้วก็นี่คืออะไรอ่ะ ปึ้ง อ๋อ ซื้อเบส เอ้ย ไม่ใช่แล้ว เดี๋ยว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 มาใหม่ มาใหม่ มาคุยกันใหม่เด้อ เออ <laughs> อ่า คุยก่อนปุ๊บ วิว อ๋อ เราอะไรดี อ่า เอานี้ก็ได้ ได้เลยนะ ได้อะไรอ่ะ what อ่า ในแทมไอ <laughs> ในกระเป๋านี่เองนะฮะ แล้วคือได้อะไรบล็อกคอยแน่ๆอ๋อ มีกล่องสุ่มตรงนี้ด้วย ใช่ไหมเนี่ย อ๋อ โอเค มันคือเขาเรียกว่าอะไร คือเหยื่อ เหยื่อ เหยื่อดราก้อนบอลทุย เหยื่อปลอม อันนี้ดานี่ลูก ลูกโปเกมอนหรือเปล่าเนี่ย อ่า นี่เป็นเหยื่อนะฮะ เมื่อกี้เราก็ซื้อเป็นเหยื่อสีฟ้าเพราะเงินเรามีประมาณแค่นั้น แล้วเราก็ไปต่อกันสิครับทุกคน จะรออะไรล่ะ go อ่า นั่งรอไปนะฮะ อ๋อ กดไม่ได้ด้วยต้องเวลสามก่อน เอ้ย กิ๊ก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 เริ่มเก็บข้อมือแล้ว กิ๊ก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 โอ้โห เอาไม่ เอา ไป ไปไปไม่ใช่แล้ว อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ เอ๊ะอ๋อ ได้ปลาปลาตายเหรออ่ะ what the กิ๊ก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 โอ้โห นี่ โอ้ นานมาก แปลว่าต้องใจของดี อ่ะ ไปขายกันดีกว่านะครับ อันนี้มียาด้วยเหรอ potion อะไร what ขายก่อนนะครับ ได้มาร้อยห้าสิบ ได้น้อยมาก บ้าบอ โอ้ลูก โอ้โห ลูกเป็นลูกอะไรวะเนี่ย โอ้เล่นมานานแน่ๆเลย ล็อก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 ไม่ใช่ล็อกล็อกกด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  ล็อกอะไรวะอ่าเราว่ายน้ำได้ปะ วู้ อ๋อก็ว่ายได้รู้สึกว่าว่ายมาแล้วนะแม่เมื่อกี้ตอนเปิด อี พี อืมอ๋อเรียกเรือได้ด้วย เรือไปได้ไกลขึ้นนะครับแต่ว่าเราขอเก็บไว้ได้สักหนึ่งพันก่อนเนาะมันนี่มันเป็นลูกศรบอกใช่ไหมให้มานี่หรือว่ายังไงวะอ๋อซื้อเบ็ดตกปลาก่อนเฮ้ยพี่ชาย พี่เอ้ยกดผิดอีกแล้วโหเก้าร้อยอ๋อสามร้อยตากูบอดหรือไงวะเนี่ยเปลี่ยนเป็นไม้ไผ่แล้วอ้วนเป็นกงจริงอ้วนมาจากจริงอ่ะอ้วนมาตกปลาชายริมทะเล เราต้องหลายเสียหญิงสนุกกันจริงวันตกปลา เฮียแล้วนี่ไป โอ้ยได้ปลาที่ดีเลยเห็นไหมทุกคนพอเราเปลี่ยนแบตอะไรมันเอ้ยไม่ใช่เปลี่ยนแบตเราเปลี่ยนเบ็ดอะไรมันก็ดีขึ้นนี่อืมเปลี่ยนฝั่งบ้างเผื่อโชคจะดีเผื่อชีจะโดกเฮ้ย มีพงมีผวงอ่ะนี่เราเวลสามแล้วทุกคนเอ้ยเลยไหมเราได้ปะอืมก็ดีกว่าเดิมมั้ง นี่เรามีกด auto ด้วยเอ้ยเราก็ปล่อยชิลเลยดีแบบนี้ เอาละผมคิดว่ามันอ่ะเดี๋ยวครั้งสุดท้ายเฮ้ยตกไปตุ๊ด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 อาจารย์คงอาจารย์คง เฮ้ยเห็นไหมเราได้ปลาดีป่าวะเฮ้ยปลาดีดีสุดนี่แหละอาจารย์คงช่วยผมด้วยไปเราไปขายกันดีกว่าเราจะได้ไปกี่บาทนะฮะ โอ้ยพันเจ็ดทุกคนรวยละอ่าเรามาซื้อเหยื่อปลอมไปกันดีกว่าเห็นไหมเราก็เพิ่มมา สองเปอร์เซ็นต์ เอง ชิชะแล้วก็มาซื้อเบรชใหม่ด้วยนะฮะเบ็ดก็ลงพอดีเหมือนโชคชะตามันเข้าข้าง speed สี่ luck สามสิบ โอ้ luck น้อยลงกว่าเดิมเยอะที่จริงเก็บเงินอีกสักนิดนึงก็ได้โอ้ ฝากอยู่เอ้ยไม่ใช่ ฝากทองอ่ะไปกันต่อ กดเองดีกว่าผมว่า นานเกินคิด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 ว่าเราต้องมีตัวช่วยนะทุกคนเดี๋ยวผมมาเด้อ auto click เราเร็วกว่าปุ๊บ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 นี่ผมไม่ได้กดเลยนะเนี่ยโอ้ยได้ปลาดีว่ะสามกิโลนี่เฮ้ยเวลห้าแล้วอ่ะปุ๊บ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 เป็นเหี้ยอะไรอาจารย์คงไปให้นี่เสกคาถามหารวยต้องรวยแหละเราจะมาเอาดีด้านตกปลา หลังจากที่เราไปวิดพื้นโชว์กล้ามโชว์ซิแพ็คส์เอาล่ะผมจะทิ้งไว้สักประมาณ สามนาทีนะทุกคน เดี๋ยวถ้าไอ้ตรงเวลาตรงเนี้ยมันเป็นเลขสิบแปดเมื่อไหร่ผมจะกลับไม่ใช่ ถ้าตรงเนี้ยเป็นเลขสิบเมื่อไหร่ผมจะกลับมานะครับ ผมว่าไอ้เวลานี้ไม่น่าใช่เลยมั้งป่ะ ใช่ไหมวะอ่ะเดี๋ยวมาดูก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะเออใช่ไหมวะ ขอให้ใช่เถอะโอเคฮะอีกหนึ่งนาทีนะครับผมมันจะใช้คำว่าหนึ่งนาทีไม่ได้อะเนาะมันลดเร็วมากโอเคเอ้ย ทำไมอยู่ๆก็ เปิดอาคีอะวะเออโอเคฮะเรียบร้อยครั้งสุดท้ายกดเองเลยโลดไปโก้ไปขาย อโอ้โห อือหือขยันซะด้วยเฮ้ยทุกคนเรามาดูกันดีกว่าเราได้ปลาโอ้ยเราได้สีฟ้ามาอันหนึ่งเนี่ยได้มาพันห้าเท่าเมื่อกี้เลยโอ้ยอ่ะขายได้อะไรมากครับเนี่ยเดี๋ยวไปดูเบ็ดใหม่กันดีกว่านะครับเสียดายตังค์ซื้อเบ็ดเมื่อกี้มาก luck ห้าสิบห้าเพิ่มอีกสักนิดนึงเอานี้แปดสิบ speed สี่สี่เออเอาเอาเพิ่มอีกครึ่งหนึ่งใช่ปะครึ่งหนึ่งใช่ไหมใช่ไหมอืมเราจะได้อันนี้นะฮะแต่ว่ากดชอบแล้วเข้ากลุ่มเข้ากลุ่มนะฮะเดี๋ยวผมมานะครับมาแล้วครับจ้าเมื่อกี้ผมไปทำตามข้อตกลงโอ้ยไปตามตามข้อตกลงมันให้กดไลค์ map นะครับบวกกับจอยเข้ากลุ่มก็คือเข้ากลุ่มมันก็เราก็จะได้นี่เป็นไงล่ะดูยังไงเนี่ยนี่ไปเก็บเงินต่อนี่ว่าผมว่าแบบนี้ speed น้อยกว่าหน่อยแต่ก็นะผมว่า อุ้ยฟ้าผ่าแล้วเมื่อกี้เกือบลงหูอ่ะอ่ะปล่อยมัน auto click กันไปนะครับจะปล่อยเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมกลับมาดูใหม่สักแป๊บนะครับผมเจอกันนะครับ มาแล้วครับทุกคน หายไปนานเลยนานไหมวะเนี่ย โอ้ย ก็นานอยู่นะผมว่าโอ้ได้ตั้งสี่สิบสามตัวเฮ้ย อุ้ยได้สีม่วงด้วยว่ารอบนี้ต้องรวยรวยนะฮะรอเรือไม่ใช่คอควายถ้าคอควายมันจะเป็นอวยโอ้ยได้ตั้งห้าพันนี่ ขายเลยไปกันต่อ ซื้ออะไรก่อนดีก่อนเนื้อตอนนี้เออ ให้กูซื้ออะไรก่อนจ้าอืมลูกละสามพันมึงเห็นกูรวยมากใช่โอ้โหพอข้ามสามพันมันโดดเป็นแสนมึงเฮ้ยกูจะกรีดซื้อเลยจ้าผมมันรวยอะรวยเลยตกปลาสิบนาที อือฮึอือฮึสามพันห้าพันโอ้ยอืม speed มันเจ็ดแต่ว่า luck มันหกสิบไงเฮ้ยอ่ะเอานี้ก็ได้มาอ่ะรอบต่อไปก็แสนหนึ่งนะจ๊ะโอ้สวยอยู่นะเนี่ยโอ้ ไม้สีสวยนี่ยังไงยูนิคอร์นอ่ะ ต่อนะฮะมันก็จะวน loop อยู่ตรงนี้แหละเอออืมยาวๆจ้า มาแล้วจ้า เป็น map ที่แม่งตั้งไว้นานมากเฮ้ยได้มาแปดโอ้ยได้อะไรบ้างอือหือไม่ได้สีม่วงเลยครับได้มากี่บาทได้มาหมื่นสองเฮ้ยไม่ใช่หมื่นสองหมื่นหนึ่งพันอ่ะบวกกับอันเก่าเป็นหมื่นสองรู้สึกว่าเราต้องเดินไปไกลกว่านั้นนะฮะถ้าเราถ้าเราไปไกลกว่านี้เราอะไรอ่ะถ้าเราไปไกลกว่านี้ครับโอกาสที่เราจะได้ปลาที่ดีกว่านี้มันก็มีเยอะด้วยแต่ผมเลือกที่จะไม่เดินไงครับอ่ะขอเป็นลักสักร้อยสามสิบเนาะแล้วก็เดี๋ยวขอเก็บอีกสักนิดนึงเพราะจะเอาไอ้ตัวหมื่นห้าเนี่ยแล้วก็มุ่งเลยหรือว่าผมไปอ่ะนั่งเรือไปก็ได้ครับโอ้เพลงชิบหายเอานี้ก็พอโอ้อืมรวยจังวะอ้าวไปจังซี่อ่ะนี่เออไม่มีเลยจ้าเฮ้ยเสียเงินไปเลี้ยงนะพี่อ๋อปุ๊บโหลดชึบตั้งผิดที่ ไป เดี๋ยวเราจะไปที่ไกลๆกันหน่อยนะจ๊ะ เพื่อแบบเผื่อมันจะได้อะไรที่ดีขึ้นนะเนาะ นี่ก็ตกปลาชิวๆ มันมีเมืองเยอะจัง อันนี้คือเมืองใช่ปะเออปลาก็มีหลายประเภทเนาะ มันมีปลาหลายประเภทเนี่ยแล้วเราไปจมปักอยู่ทำไมกับหัวหัวนั้นวะ เนี่ยมันมีรูปปกเป็นตัวนี้ไง แบบนี้ยาวครับทุกคน แต่ว่านั่นแหละ ผมอัดไปเท่าไหร่แล้ววะ กี่นาทีแล้วเนี่ย เออไปต่อ ไปกันต่อ อ่า นี่เรามาอยู่ในเมืองไหนแล้วนี่ โคฮาน่า อุ้ย อะไรวะ ตกใจนะครับ เราก็จะไปตกปลากันต่อ โอ้ ตรงนี้มันมีที่ขายก็ดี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 เฮ้ย มีกล้องส่องด้วยไหนดูดิ เฮ้ย มองไม่เห็นเลยมันมืดจัดอืมเออเจ๋ง อ่ะ เราจะตกกันที่เมืองนี้เลยฮะ เดี๋ยวดูก่อนว่าเมืองนี้มันมีอะไรบ้างเนาะ ก็คิดว่าน่าจะดีกว่า <laughs> เมืองแรกพอสมควรดิ เออ มาตกตรงนี้ก็ได้วะ อ่ะ ทุกคนครับ เอ้ย โอ้โห โอเคครับ ไปกันต่อ ผมจะเล่นแบบนี้เพื่อให้ทุกคนได้ดูกัน ทุกคนจะได้ โอ้ยแม่มาครั้งแรกเราก็ได้สีม่วงเลย มันซื้อใจ ผมพูดเลยมันซื้อใจ พอหลังจากนี้ก็เกลือต่อ อุ้ย อุบะ ผมเชื่อว่าครั้งที่สาม อย่าให้มีครั้งที่สามนะ เฮ้ย เอาดิ เห็นไหมผมบอกแล้วว่ามันซื้อใจ เอาละครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับผม โอเค เฮ้ยเหี้ยเหนื่อย โอเคครับทุกคน มาแล้วครับ ไม่ใช่มาทำอะไรหรอก ผมเป็นนอนอยู่ <laughs> โอเค เราได้มาเท่าไหร่ โอ้ร้อยสิบร้อยสิบคุณคิดว่าเราโอ้ยแล้วมาพูดอะไรวะเนี่ย เอาละครับผม โอ้ย ตกตก โอ้ ก็ประมาณเท่าไหร่วะเนี่ย อือหือแล้วมาก็ขายกันนะครับผม เรามาขายกันตรงนี้ อันนี้คือขายปะไม่ใช่ นี่เซลโอเค ได้มาแปดพันทำไมน้อยจังวะอือได้น้อยมาก เอาล่ะครับทุกคน ผมคิดว่า map นี้ก็พอเพียงเท่านี้แหละ กับการแนะนำ map นะครับก็ค่อนข้างนานอยู่นะ เป็นชั่วโมงอ่ะ ผมเล่นบ้าบอเออ เฮ้ยเราเจอเก็ตสกี เราเจอเจ็ตสกี เราจะลองดูว่าเราเล่นได้ เราขึ้นได้ไหมฮะ อืมไม่ได้ มันบล็อก เหมือนมันล็อกเลยนะครับว่า เออเราไม่ได้เป็นเจ้าของก็เล่นไม่ได้ เราไม่เอาเรือกากๆก็ได้ เออ อันนี้เป็นเรือไม่ใช่อ่าเอา เออ ก็ได้นี่อ่ะเจ็ดเออซื้อไม่ได้อีกอย่าบอกต้องซื้ออันนี้ก่อนนะ อ๋อ แล้วก็ไล่ อ่า อย่างนี้นี่เอง โอเคฮะ เราได้เจ็ตสกี เจ็ตมันชื่ออะไรวะ เจ็ตสกีใช่ไหม ไป เงินที่หามาเมื่อกี้หมดแม่งหมดแล้ว ได้มาแปดพันซื้อเจ็ตสกีไป ถูกไหม เจ็ตสกี เออ ถูก เฮียเป็นเฮียอะไรเนี่ย เงินที่หามาไปได้แปดพันซื้อเจ็ตสกีไปแล้วเจ็ดพันห้าจะเคซี่เฮ้ยแต่ว่าเร็วกว่าเรือเมื่อกี้เยอะเลยนะทำเป็นล้านโอ้โหว่าแป๊บเดียวเอง แป๊บเดียวก็ถึงแล้ว ถึงแล้วใช่ไหมเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวเราเจอที่เกาะเลยเด้อ ยังไม่เห็นวี่แววของเกาะเลยว่ะ อ๋อ เจอแล้ว ใช่ไหมวะ ไม่ใช่ ไม่ใช่เลย ไม่ใช่ที่นี่ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอหาเกาะแป๊บนะฮะ เกาะ อ่าโน่นสีเขียว เอาละเราก็ถึงเกาะโดยสวัสดิภาพอ้า เออเดี๋ยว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 เอาล่ะนะฮะเราก็ถึงเกาะโดยสวัสดิภาพนะครับเอาล่ะนี่เราเปิดโดยเกาะแรกเราก็จะขอจบด้วยเกาะแรกนะครับผมอ่ะเดี๋ยวก็ถึงขั้นช่วงแนะนำกันแล้วนะครับของแบบนี้แบบนี้ผมก็ยังไม่รู้นะครับว่าชื่อ map ชื่ออะไรแต่ว่านั่นแหละเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะฮะในใต้คอมเมนต์เอาล่ะเริ่มต้นมาก็คือมันเป็น map เกี่ยวกับการตกปลาแหละอ่าเราก็คือพระฤาษีองค์หนึ่งที่มาตกปลานะฮะเพื่อเอาปลาไปขายแล้วเอาตังค์ไปซื้อเบ็ดกับเหยื่อ อ่ะเริ่มแรกเลยนี่บริเวณตกปลาก็อยู่ตรงนี้ตรงนี้ตกได้หมดเลยครับอืมตกได้หมดเลยเดี๋ยวผมลองตกให้ดูถึงทุกคนจะดูแล้วก็ดูใหม่นะฮะก็ทิ้งไว้แบบนี้นะฮะ แล้วก็อ่ะมันมีลูกศรตกใจใช่ไหมโอ้ย <laughs> เอาใหม่เอาใหม่พอมันมีลูกศรตกใจใช่ไหมครับมันก็จะให้เราคลิกซ้ายรัวๆเลยฮะเอาใหม่ดูนี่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 อ่ะตึ๊ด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 ปึ้งเห็นไหมเราก็จะได้ปลามาประมาณนี้ครับแล้วก็พอเราได้ปลามาแล้วใช่ไหมครับเราก็ไปที่ sell นะฮะ sell here sell here นั่นแหละคือขายที่นี่อ่ะแล้วก็กด Q นะฮะก็ขายทั้งหมดมันก็จะบอกว่าเออเราขายได้กี่บาทก็อ่ะได้เจ็ดสิบหกบาทอะไรประมาณนี้ตรงนี้ ตรงนี้ผมไม่มั่นใจผมยังไม่ได้เข้าทีเดี๋ยวมา test เลยกันอ๋อซื้อเรือ แต่ที่จริงเรือสามารถไปซื้อได้ตรงท่าน้ำนะครับไม่จำเป็นต้องมาตรงนี้ก็ได้แต่มันน่าจะสร้างมาให้มันครบองค์ประกอบอะและจุดตรงนี้นะฮะจุดตรงนี้ก็เหยื่อปลอมนั่นแหละอืมมันก็จะมีเหยื่อปลอมหลายแบบมากอืมสวยมากๆก็ไม่ไม่ได้หลายแบบขนาดนั้นนี่หว่าก็มีหลายเออมีสวยแหละเออก็มันก็จะเริ่มต้นที่หลักร้อยนะฮะไปจนถึงหลักล้านอ่ะเอออ่ะแล้วมันก็จะมีค่าต่างๆแตกต่างกันนะฮะก็คืออย่างเช่นแบบพวกอ่ะไอ้พวกหลักร้อยอ่ะเนี่ยได้ luck แปดเปอร์เซ็นต์ ก็คือความโชคดีอะครับของการที่เราจะได้ปลา แปดเปอร์เซ็นต์ อ่ะพออัพไปหน่อยก็เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พอเนี่ยอันนี้ สองแสน กว่าก็ประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ หกแสน กว่าครึ่งล้านอ่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนอันนี้หนึ่งล้านกว่าเต็ม limit เลยครับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เออแต่ว่านั่นแหละกว่าจะหาได้โคตรเหนื่อยนี่ผมเล่นมาชั่วโมงแล้วยังได้ไม่ถึง สามหมื่น เลยเนี่ย <laughs> อ่ะแล้วก็ในนี้นะฮะในนี้จะเป็นเบ็ด เบ็ดสวยๆอ่ะอ่ะนี่เบ็ดก็เหมือนกันครับเบ็ดก็จะมีทั้งค่า luck ค่า speed ครับแล้วก็กิโลที่แบบเราสามารถรับน้ำหนักของปลาได้ประมาณนี้ก็จะมีโอ้ก็เยอะอยู่นะก็ก็จบไปที่หนึ่งล้านเหมือนกันอืมก็ luck สามร้อยห้าสิบบวกกับสองร้อยก็ห้าร้อยอ่ะผมคิดว่าน่าจะได้ปลาดูโคตรมหาปลาเออใช่ฮะส่วนถ้าใครอยากโชคดีนะฮะก็มาตรงนี้เลยตามภาษา Roblox เติมนะครับผม boost เข้าไปคูณสองอ่ะโอ้ยเหนื่อยวะ <laughs> แล้วก็นะฮะตรงนี้ทุกคนจะเห็นตรงนี้นะฮะอันนี้ก็คือ setting ก็คือการตั้งค่าสัพเพเหระหลายๆอย่างอะไรเนี่ยแล้วก็น่าจะดูตรงนี้ได้มั้งว่าเออค่า status ของเราก็มีอ่ะ luck บวกสองร้อยเจ็ดสิบห้าอะไรประมาณเนี้ยการถามว่าดูยังไงอ่ะนี่ก็ดูก็ดูที่เราผสมกันเนี่ยอันนี้แปดสิบเห็นไหมลูกนี้โอ้ยโอ้ยยยยยยกูจะบ้าแล้วเนี่ยอ่ะลูกนี้อ่ะมันเหมือนกับน่าจะรวมๆกันมากกว่าเนาะผมว่านะโอ้ยอีกแล้วอ่ะ <sighs> อ่ะแล้วก็นี่ก็คือเหยื่อนะฮะเหยื่อปลอมก็ตอนนี้ผมได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่เล่นไม่ไหวไม่ใช่อะไรก็หลักๆก็มีประมาณนี้ครับแล้วก็ที่ผมบอกเมื่อกี้ก็อ่ะพอมาท่าน้ำใช่ไหมครับอ่ะแบบนี้ก่อนเอามา index อ่ะ index ก็จะมีที่จริงมันมีหลายเมืองมากหลายเกาะมากอ่ะทุกคนดูดูอีกแล้ว กูขัน เอ้ยนี่ครับเกาะมันก็จะมีหลายเกาะอ่ะทั่วมุมหลายๆอย่างทั่วเกาะหลายๆมุมใช่ครับแต่ละเกาะมันก็จะให้พวกอะไรไม่แตกเออโอ้ยให้แตกต่างกันอ่าพวกป้ายมันจะมีทั้งสีไม่มีสีสีเขียวสีฟ้าสีม่วงสีส้มสีแดงอะไรพวกนี้ครับก็มีแตกต่างกันยิ่งเกาะสูงๆผมคิดว่าก็น่าจะมีพวกปลาอะไรที่มันได้เงินมากกว่านี้อะไรประมาณนี้ครับการจะไปเกาะอื่นก็ง่ายครับไม่ไม่ได้ยากเลยอ่ะไปนี่แล้วก็ที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับก็การซื้อเรือเรือเราไม่สามารถซื้อข้ามขั้นได้นะครับเราต้องซื้อเป็นขั้นๆไปเออเพราะเมื่อกี้ผมก็ซื้อไปได้ไปไปเกาะนู้นฟาร์มได้ แปดพัน ซื้อหมดไปแล้ว เจ็ดพันห้าร้อย จะเคซี่จริงๆนะนี่เห็นไหมอ่ะพอกดใช้ก็กดเลยปุ๊บอ้าวรอสักแป๊บนึงนะฮะกด ปึ๊บอ่า อ้าว นั่งซ้อนท้ายอ่ะเอาครับเราก็ขี่ไปเลยเดี๋ยวผมขี่ไปแค่ระหว่างกลางทางพอนะฮะเห็นไหมครับแต่ละเกาะมันจะมีชื่อของมันอยู่ถ้าเราไปเกาะไหนนะครับมันก็จะเปิด map นั้นให้ location ให้นะฮะก็สู้ๆนะครับทุกคนแต่ผมขอกลับเกาะแป๊บนี่ครับผมคร่าวๆก็มีประมาณแค่นี้ไม่ค่อยมีอะไรเยอะก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่หลงเข้ามาแล้วก็ถึงจะไม่ค่อยมีอะไรหวือหวาอาจจะซ้ำๆเดิมๆการรีวิวแต่ผมก็ตั้งใจทำให้ด้วยหัวใจของผม ขอบคุณนะครับที่หลงเข้ามาขอบคุณนะครับผมขอบคุณจริงๆขอบคุณจากใจขอบคุณจากใจแบบลึกๆซึ้งๆเพราะผมก็มีแค่ทุกคนนี่แหละครับที่พอทำให้ผมรู้สึกว่าผมมีอะไรที่ทำเป็นชิ้นเป็นอันบ้างนอกจากงานนอกบ้านนะฮะ <laughs> ขอบคุณจริงๆครับไปเจอกันในแบบหน้านะครับผมสวัสดีจ้าบ๊ายบายขอบคุณที่หลงเข้ามานะจ๊ะเดี๋ยวแบบหน้าผมไม่มั่นใจว่าผมจะมีแมปอะไรให้ดูนะครับผมแล้วก็อย่าลืมไปติดตามเกม Assassin's Creed Odyssey ด้วยนะครับเกมเนื้อเรื่องถึงมันจะไม่ค่อยเนื้อเรื่องก็ตามก็อยากจะฝากด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีจ้าบ๊ายบายทุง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 เดี๋ยวมันจะ ต้องคาถาอะไรวะเนี่ยก็ให้เหมาะกับฤาษีเฮ้ไปเลยครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ